สวัสดีครับผมเฮียอ้อวัชรารุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับหรือว่าร้านหจกวัชราแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ทางร้านก็มีการนำเข้าหัวกระแทก หัวกระแทกหัวเบรกเกอร์นะครับอ่ายี่ห้อ New Hammer นะครับ อ่านำเข้ามาเป็นร้อยๆหัวเลยนะครับ สองตู้คอนเทนเนอร์เลยครับ อ่าอันนี้หนึ่งตู้รอลงนะครับ ตัวนี้อีกตู้หนึ่งกำลัง ทำการลงอยู่นะครับ อ่าเป็นยี่ห้อ New Hammer นะครับมีตั้งแต่หัวเบอร์ห้าสามศูนย์นะครับ เบอร์ห้าสามศูนย์ก็ใส่รถขุดตั้งแต่สองตันถึงสามตันครึ่งนะครับ อ่าแล้วก็มีเบอร์หกร้อยเบอร์หกร้อยก็ใส่รถขุดตั้งแต่สามตันถึงสี่ตันได้เลยนะครับเบอร์หกร้อย แล้วก็มีเบอร์หก หกร้อยแปดสิบนะครับหกแปดศูนย์ หกแปดศูนย์อ่าใส่รถขุด ตั้งแต่ ห้าตันหกตันได้เลยนะครับ แล้วก็มีเบอร์เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบก็ใส่ตั้งแต่หกตัน ถึงแปดตัน แล้วก็มีเบอร์พันนะครับเบอร์พันก็ใส่พวก พี ซี ร้อยถึง พี ซี ร้อยสี่สิบได้เลย ครับตอนนี้อ่าเราเปิดตู้เองครับก็มีราคาขายปลีกขายส่งนะครับ ราคาเบาๆนะครับนำเข้าเองนะสินค้าเราก็มีการรับประกัน ลูกสูบข้างในหนึ่งปีเต็มนะครับมีอะไหล่รองรับเคลมหน้าร้านได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไป มีปัญหาก็คือ สามารถเอามาให้เราเช็ค หรือเปลี่ยนซ่อมแซมอะไหล่ได้เลยหรือว่าเพิ่งซื้อไปไม่กี่วันแล้วมีปัญหาเราก็เปลี่ยนหัวใหม่ให้เลย ครับไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ มีปัญหาแล้วก็เปลี่ยนหัวใหม่ได้เลยครับไม่ต้องซ่อม อ่าเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด สาม สาม สอง เก้า สี่ สามนะครับเบอร์นี้เฮียอ้อครับโดยตรงเลย นะครับร้านอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งครับครับ อ่าทางหลวง หมายเลขหนึ่งพหลโยธินนะครับ อยู่บริเวณอ่าเลยปากทางเข้าวัดถ้ำกระบอกนะครับ มาประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรนะครับ ซ้ายมือก็จะเห็นร้านผมนะครับ ป้ายก็จะขึ้นว่าอ่าเฮียอ้อนะครับหจกวัชราแทรคเตอร์ครับ หรือว่าชิ้นส่วนอะไร รถขุดต่างๆหรือว่ารถขุดเก่านอกนะครับมีขายนะครับที่ร้าน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญหน้าร้านได้เลยนะครับสวัสดีครับ